พวกเราทุกๆองค์นะที่เป็นพระเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนามีเวลาน้อยก็มีแล้วก็บ,บวชประจําก็มีก็ให้สํำเนียกสํำนึกไว้อยู่เสมอว่าเราเป็นนักบวชเราเป็นพระให้ท้าอกตั้งใจประพฤติธปฏิบัติให้อยู่ในกรอบของหลักธรรมพินัยจากนั้นก็ให้ประพฤติธปฏิบัติเรื่องจิตภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ พวกเราควรจะศึกษาอย่างยิ่งอย่างอื่นเราก็ศึกษามาพอสมควรแล้วแต่เรื่องจิตตภาวนาเนี่ยเป็นหัวใจของพระเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเป็นพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งยวดเรื่องภาวนานแต่เรื่องอย่างอื่นมันเขาเป็นกฎเป็นระเบียบเพื่อจะตะล่อมเข้ามาสู่จุดนี้ในเรื่องศีลอย่างที่กล่าวมา ก็เป็นเครื่องที่ตีกรอบทำรั้วไม่ให้จิตออกไปนอกลูนอกทางศีลเนี่ยไม่ว่าศีลห้าไม่ว่าศีลแปดไม่ว่าศีลสิบไม่ว่าศีลสองรอยี่สิบเจ็ดสรุปแล้วก็คือให้ใจของพุทธบริษัทสีที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าไม่ให้ออกนอกลูนอกทางให้อยู่ในกรอบ ของศีลเพื่อจะได้เดินไปสู่มรรคส่ผลนิพพานได้ง่ายขึ้นแต่ว่าเราผิดศีลออกนอกรูกนอกทางสเปสปาไปเรื่อยการเดินทางก็ล่าช้าเพราะนั้นศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นี่ก็คือตีกรอบสองข้างเอาไว้ศีลสองิบเจ็ดข้อของพระของญาติโยมก็คือศีลแปด ศีลห้านะถ้าพวกเราอยู่ในกรอบของศีลห้าน 5, ี่ยก็พิจารณาดูก็แล้วกันหลวงพ่อว่าเป็นบุคคลที่น่านับถือน่านเรื่อมใสใไม่น้อยสำหรับผู้มีศีลห้าถ้ามีศีลแปดเข้าไปอีกย,ยิ่งดียิ่งหน้าเคารพกราบไหว้เห็นไหมแม่ขาวแม่ชีเขามีศีลแปดก็ยังกราบกันลง กราบกันได้สรุปแล้วก็คือท่านชารวมกายของท่านคนทั้งหลายก็กราบลงได้เพราะว่าท่านเป็นผู้ทรงศีลถ้าเป็นพระศีลสองรอยยี่สิบเจ็ดผู้ที่มาพบมาเห็นเขาทําอย่างเราไม่ได้จะรักษาอย่างเราไม่ได้เราเป็นผู้มีศีลเขาจึงกราบเราลงไม่ใช่กราบ ผ้าเหลืองศรีรษะล้นเฉยๆนะเขากราบผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้มีศินเขายัางกลา่าเพราะนั้นเราต้องตรวจตราตนเองอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีศิลบริสุทธิ์บริบูรณ์มากน้อยอย่างไรแค่ไหนหรือไม่ต้องตรวจอยู่เสมอเพราะนั้นเมื่อเราเป็นผู้มีศินแล้วเราก็จะเป็นผู้กล้าหาญล,ล่าเริง กวันศิลเป็นเครื่องคุ้มครองกายวาจาของเราจากนั้นก็เรื่องสมาธิทําพยายามทําจิตให้สงบทําจิตให้เป็นหนึ่งอย่างที่ผมพูดครั้งที่แล้วให้ภาวนากําหนดลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าพุทธหายใจออกโทอันนี้ก็คือกรรมฐานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ที่ท่านอบรมแนะนําสั่งสอนสิทธิานุสิทธิ์ของท่านจากนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นตุกษิ์ขององค์หลวงปู่ก็น,นามาแนะนําสั่งสอนพวกเราที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนต่อไปตามไม่จริงพระพุทธเจ้าที่ท่านปฏิบัติธรรมภาวนาของพระองค์จิตคนต้นโพเมื่อสองพันกว่าปีพระพุทธองค์ก็เพียงแต่กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออกท่านก็ไม่ได้กล่าวว่าพุทโธแต่รู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจออกสั้นออกยาวให้มีสติในลมหายใจนะพอต่อมาหลวงปู่มั่นของเราประยุกต์มาใช้เวลาหายใจเข้าบริกรรมว่าพุทเวลาหายใจออกบริกรรมว่าโทนี่ว,ว่าพุทโทพุทโททำใจให้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ให้คิดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่ต้องคิดจะไปคิดถึงอานาคตที่ยังไม่ถึงให้ใจของเราอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันนจิตปัจจุบันนรรมจิตใจที่อยู่ในปัจจุบันจิตใจที่มีคุณค่าจิตใจที่คิดถึงอดีตพิตกกังวลในอดีตจิตใจที่คิดถึงอนาคตพิตกกังวลไปในอนาคตเป็นจิตที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์เพราะนั้น ให้พวกเราท่านทั้งหลายนะให้โาวนาบริกรรมพทรุพโทโธพุทโธอยู่ในจิตในใจนั่นแหละจากนั้นเมื่อจิตสงบแล้วก็น,นำมาพิจารณาทางด้านปัญญาพิจารณาอะไรพราะพุทธเจ้าให้พิจารณาอันดับแรกก็คือกรรมฐาน้านนะเกสารูมานะขาทันตาตะโจที่อุปชาให้แก่พวกพระพวกเนน เผ่าประชาสอนกรรมฐานห้าเกษาโลมานาขาทันตาตะโจตะโจทันตานาขาโลมาเกษาอันนี้คือกรรมฐานห้าสำหรับสอนพระสอนเนนก่อนที่จะบวชเกษาคือผมโลมาคือขนนาขาเล็บทันตาคือฟันตะโจคือหนังอันนี้คือกรรมฐานให้พิจารณา พิจารณาอย่างไงจึงเป็นพระกรรมฐานพิจารณาอย่างไงจึงไม่ใช่พระกรรมฐานพิจารณาให้เห็นว่าเป็นของไม่สวยงามเป็นของอสุภะผมมันเป็นยังไงอยู่ในสันฐานยังไงเวลาหลุดออกมาแล้วเป็นยังไงขนของเราเป็นยังไงเล็บของเราที่ไม่รักษาไม่ดูแลเป็นยังไงทันตาฟันถ้าเราไม่ขัดไม่สีไม่ทําความสะอาดเป็นยังไงสกปรกไม้ตะโจหนัง ร่างกายของเราหุ่มห่ออยู่ด้วยหนังเนี่ยถ้าว่าเราไม่อาบน้ำไม่ชำระกายถ้าเป็นยังไงฮะมันมีกลิ่นอย่างไรเนี่ยอันนี้พ,พระพุทธเจ้าให้พิจารณาให้ดูให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยอันนั้นเป็นกรรมฐานเบื้องต้นเมื่อบวชเข้ามาแล้วไม,ไม่ไม่มีเวลามากพราะอุปช้าไม่มีเวลามากสอนเป็นเบื้องต้น ให้เข้าใจเออกรรมฐานห้าพิจารณาอย่างนี้ไปก่อนนะคลออ้ายๆว่าเอาลูกกระสุนให้สองสามนัดเพื่อยิงสู้กับศัตรูที่เป็นกิเลสว่างั้นเถอะทําไม่พิจารณากรรมฐานห้านีออ่กิเลสกามราคาโทสะมันจะเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเพราะนั้นพระอุปชาจึงเอาลูกกระสุนไว้ให้ห้านัดนะเ,ออเพื่อยิงกิเลสว่างั้นเถอะ จากนั้นท่านก็ให้พิจารณาสอนวิธีการยิงให้ด้วยยิงแบบไหนจึงจะถูกต้องยิงแบบไหนที่มันจะผิดเป้าหมายยิงไหนจึงจะถูกเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าที่ท่านมีจุดป,ประสงค์อะไรถึงท่านจงให้กรรม,มาฐานห้าอย่างนี้อุปชาก็สอนสอนอธิบายแบบทรรุบะัตกรรม,มาฐานห้าจากนั้นก็ท่านสอนให้ลึกเข้าไปอีกทีนี้ ต่อมาเทเนี้เมื่อเราบวชเข้ามาแล้วเราก็ควรศึกษาให้ละเอียดเข้าไปอีกทีนี่เกษาผมโงมาขนนาขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อนะอุปชาย,ยังไม่ได้สอนนะเนื้อนะคือร่างกายของเรามีเนื้อเป็นมัดอยู่ตามแข้งตามขาตามอวัยวะต่างๆมีเนื้อเหมือนกับเนื้อหมูนะเนื้อวัวเนื้อควายเนะี่ย เราก็มีเนื้อมันกันมังสังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม,ม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอดไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเกา่าตีเสเลดน้อง <c oughs> จนถึงอุจจรปัสสวะให้เห็นตามความเป็นจริงร่างกายของเราเป็นอย่างนั้นจริงไหมพอ พิจารณาดูแล้วให้ถามซักไซไลเลียงดูว่าร่างกายของเราเป็นอย่างนั้นจริงไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนแพทย์ที่เราพวกเราเข้ามาบวชในขณะนี้เราเห็นไว้แล้วเราเห็นแล้วรู้แล้วไม่ต้องบอกรู้แล้วว่าเป็นยังไงแต่ตามไม่จริงการรู้ของนักเรียนแพทย์หรือหมอเนี่ยรู้ด้วยสัญญารู้ด้วยสังขาร แต่ว่าในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยให้รู้ด้วยปัญญาให้รู้ด้วยปัญญายัางไงให้รู้เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรามันเป็นเนื้อหนังเอ็นกระดูกอีกสักวันหนึ่งจะต้องแตกสลายในที่สุดของเราก็ตายเหมือนกันคนอื่นก็ตายแต่พวกเราเรียนรู้ธรรมดาเนี่ยบอกว่าเพียงแต่ว่าตายแต่พอมาเจอตัวเองเข้านะความตายมาเจอตัวเองเข้า จึงสะดุ้งใช่เอเราไม่น่าจะตายเรารักษาสุขภาพดีถึงขนาดนี้ไม่น่าจะตายแต่ตามไม่จริงไม่ได้เลือกใครๆทั้งหมดถ้าถึงคราวแล้วไม่ว่าหมอหนุ่มหมอน้อยหมอเท่าหมอแก่แต่ผลที่สุดก็คือทุกคนก็ต้องตายไม่ว่าหมอไม่ว่าสามัญชนทั่วไปบางคนสามัญชนทั่วไปอายุแกกว่าหมอก็ต้องเยอะแยะไปบางทีหมออายุ ทั้งที่รักษาสุขภาพรู้จักวิธีการรักษาสุขภาพตายไปก็มากต่อมากเหมือนกันสรุปแล้วก็คือตายด้วยกันทั้งทุกคนไม่มีใครที่จะอยู่นานเท่านานสรุปแล้วก็คืออายุไขไปของใครของเราอันนี้คือพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ให้พิจารณาว่าร่างกายของมนุษย์นี่เป็นยังไงมีอาการสาสิบสองอยู่ในร่างกายของเรา หลังจากนั้นก็มีกระดูกเป็นโครงสร้างถ้าไม่มีกระดูกเป็นโครงสร้างร่างกายนี่ก็มันก็มีแต่หนังมีแต่เนื้อมันก็จะไปเดินได้ยังไงอันนี้เพราะมีโครงสร้างเหมือนกับโครงเหล็กอยู่ข้างในนะ่ะอันนี้ก็คือการพิจารณาร่างกายร่างกายของเราเนี่ยแต่สมัยก่อนก็เป็นเด็กต่อมาอาศัยการ ได้อยู่ได้กินอาหารการบริโภคดูแลสุขภาพก็ใหญ่ขึ้นมาตามลำดับลาดับแต่มาถึงจุดหนึ่งร่างกายก็อยู่อยู่ในสภาพคงที่จากนั้นพออายุแก่ขึ้นมาก็แก่ง่อมลงไปตัวเล็กลงไปย่นลงไปแต่ถึงยังไงก็ตามร่างกายถึงจะเลี้ยงบำงํำรุงบำเรออ้วนหมีผีมันอาหารดิบดีขนาดไหนถูกสุขลักษณะขนาดไหน ดูแลถูกต้องขนาดไหนให้หยุกให้ยาบำรุงบำเรอถูกทุกกระเบียดนิ้วไม่มีที่ตำหนิดได้แต่ร่างกายนี่ก็ยังเป็นคนอื่นอยู่เสมอถึงข้าวแก่มันก็แก่แก่ไปเรื่อยๆเจ็บเวลาจะเจ็บก็เจ็บเวลาจะตายก็ต้องตายไม่มีใครที่จะห้ามได้ต้านทานได้มันไหลไปสู่จุดอนิจจังทุกขังอนัตตานะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้ประมาทในการเป็นอยู่ของตนเองร่างกายนี้มันไม่ใช่ของกิรังถาวรนะอีกสักวันหนึ่งจะต้องแตกสลายตายแต่พระพุทธเจ้าสนใจกับในร่างกายนั้นมีอะไรพวกเราทั้งหลายเห็นแต่ร่างกายแต่พระพุทธเจ้าที่ท่านให้ความสนใจนั่นก็คือ ใจในร่างกายนั้นมีนมามธรรมที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อเรยกว่านมามธรรมจะไปช้ำแหละจะไปตัดไปอะไรออกจากร่างกายก็จ้างมองไม่เห็นส่วนนามธรรมตัวนั้นตัวผู้รู้ตัวนั้นแต่ว่าตาไม่จริงในหลักของวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือว่า นักคิดทั้งหลายด้วยวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเขาก็ว่าสมองเป็นต้นคิดของเรื่องต่างๆแต่ในหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ใช่สมองเป็นเครื่องมือของใจใจนั้นคือตัวผู้รู้คือตัวนามธรรมม,มองไม่เห็นแต่เข้ามาเป็นใหญ่ในร่างกายสมอง เป็นเครื่องใช้ของใจใจมาใช้สมองสมองเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ใจนั้นมากดใช้คอมพิวเตอร์สั่งการสั่งงานออกไปแต่พอร่างกายแตกสลายตายไปใจดวงนั้นก็หยุดใช้เพราะคอมพิวเตอร์มันเสียบางทีคนยังไม่ตาย แต่ได้รับการกระทบกระเทือนแปลว่าคอมพิวเตอร์มันมันลวนแล้วมันเสียล้วแต่ใจของเราก็ยังยังอยู่ในร่างกายนั้นอยู่แต่ใช่ไม่ได้แต่อีกสักวันหนึ่งพอร่างกายแตกสลายจิตใจนั้นก็ออกจากร่างไปไปปฏิสนธิไปปฏิสนธิใหม่ไปเกิดใหม่นับหนึ่งใหม่จากนั้นก็ใหญ่ขึ้นมาอีก มันวกวนเวียนอยู่จันนี้ใจตรงเนี้หัวใจตรงนี้คือนาม,มาธรรมตรงนี้เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวเวียนไหว,วาตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุดเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านพระพุทธองค์สนใจเรื่องนาม,มาธรรมตัวนีนะ้มากกว่ารูป,ปรธรรมในหลักของพุทธศาสนาเลือกรูป,ปรธรรมคือการเป็นอยู่การอยู่ร่วมกันแต่เรื่องนาม,มาธรรมในพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอภิธรรม อปรมตถธ,ธรรมอภิธรรมเนี่ยแหละคือสอนเรื่องของวิถีของจิตทั้งนั้นอยู่นั่นจิตกี่ดวงจิตกี่ดวงแต่ยาไม่จริงไปวัดรอยของจิตจิตมันไปแล้วก็ไปวัดนจิตคิดเรื่องนี้จิตคิดเรื่องนั้นเเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่นับไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ละวันเราคิดไม่รู้กี่ดวงออกไปไม่รู้กี่เรื่องออกไป แต่ตามไม่จริงก็คือจิตมีดวงเดียวเท่านั้นลหละแต่วิธีการคิดวิธีการกระทําของจิตแนวความคิดวิถีของจิตเดินนะมีมากเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ด้วยอย่างไรวิธีจับให้อยู่จิตให้อยู่เป็นหนึ่งได้นี่แหละเรื่องสมาธิเป็นสิ่งที่จําเป็นสําคัญอย่างยิ่งทีนี้เราจะเอาอะไรจะทําให้จิตสงบเป็นหนึ่งได้สมาธิทีนี่กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ให้มันปรุงฟุ้งไปทางอื่นให้มันจิตมีพลังให้จิตมีกำลังให้จิตเป็นหนึ่ง <Okay. S 1> เมื่อจิตรวมเป็นหนึ่งแล้วถึงพิจารณาก็เห็นอะไรได้ชัดอย่างพิจารณากรรมฐานห้าก็เห็นได้ชัดเพราะจิตไม่ปรุงฟุ้งไปทางอื่นพิจารณาอาการสามสิบสองในร่างกายผมหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกมา้ามหัวใจตับหรือกำหนดดูอะไรเห็นได้ชัดหรือจะพิจารณากระดูกตัวเอง ในร่างกายมีกี่ท่อนมีกี่อย่างจะเห็นได้ชัดเมื่อพิรารณาร่างกายเห็นได้ชัดแล้วเห็นจุดไหนชัดแล้วจากนั้นก็กำหนดดูจุดนั้นจุดเดียวไม่ต้องขยับไปที่อื่นนะดูจุดนั้นจุดเดียวอย่างพวกเราเห็นหัวใจอย่างนี้นอืมเห็นหัวใจชัดในความรู้สึกมันบุบวาบบุบวาบอมันเป็นเหมือนเครื่องสูบฉีดของ โรงงานน่ะอยู่ในหัวใจมันเต้นอยู่ตลอดมันสูบสีอยู่ตลอดเราก็สติจับอยู่ตรงนั้นนะดูที่หัวใจไม่ต้องคิดไปทางอื่นดูหัวใจตัวเองเอ,อจากนั้นก็จิตก็เข้าสู่ความสงบได้อันนี้แปลว่าหลวงตาท่านบอกว่าปัญญาอบรมสมาธิคือใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนออใครๆว่าเมื่อพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่รู้จะพิจารณาอะไร ก็นำมาจับจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายจากนั้นจิตก็เข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งนะเมื่อความเป็นหนึ่งแล้วก็กกำหนดร่างกายจากนั้นก็ดูใจของตัวเองนะท่านนี่ดูใจตัวผู้รู้นะผู้รู้มันคิดเรื่องอะไรเนี่ยทาไมมันคิดเนี่ยถ้ามีสติด,ดีแล้วจะเห็น,จ,หนจิตจะเห็นใจตัวเองนะท่านนี่เห็นจิตตัวเองใจของเราคิดเรื่องอะไรมันปูงฟุ้งไปทางไหน มันมีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์มีประโยชน์มากน้อยยังไงแค่ไหนสมควรจะคิดไหม <Okay. S 1> เมื่อมีสติดีแล้วน่มันจับได้กระทั่งตัวความคิดคิดเรื่องอะไรแต่ถ้าว่าเราสติของเราไม่ดีเราพิจารณากายกับทะเลทลายกำหนดจับลงพอจับหน่อยเดียวก็หลุดลมไปอีกไปคิดเรื่องอื่นคิดเรื่องไหนก็ไม่รู้เพราะว่าสติของเราไม่เข้มแข็ง แต่ถ้าเมื่อเราสติเราดีเข้มแข็งนะงกำหนดอะไรจับตัวไหนติดอยู่กับตรงนั้นเมื่อพิจารณากายแล้วก็พิจารณาถึงตัวจิตตัวนมามธรรมตัวผู้รู้เท่นี้นั่นแหะจุดนี้จําเป็นสําคัญอย่างยิ่งสําหรับนักปฏิบัติของพวกเราให้ดูใจใจมันคิดเรื่องอะไรปรุงแต่งเรื่องอะไรไปทางกิเลสราคะหรือไปกิเลสโทสะอ แต่ไม่ต้องพูดถึงกิเลสโมหะพบโมหะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วมันจะไปออกมาทางโทสะหรือเป็นราคะออกมาในจิตในใจของเราถ้าเรามีสติดีเราก็าทันนะทันเหตุการณ์ที่จิตใจมันจะปูงฟุ้งไปทางไหนเนะี่ยเพราะนั้นท่านจึงให้ภาวนาจิตตภาวนาเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย เป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าเรื่องจิตตภาวนาเนี่ยถ้าดูภาวนาดูใจแค่อย่างเดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูรู้ไปหมดถ้าไม่ทันใจตัวเองแล้วนั่นนะเรื่องต่างๆในโลกนี้มันจุงเหยิงกบุนวายไปหมดนะอย่างนั้นก็ดีอย่างนี้ก็ไม่ดีอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปอย่างสรุปแล้วก็คือใจของเราไปเหยียบลอยไปหมดเพราะงั้นไง ไปก่อเรื่องก่อราวไว้หมดไปคิดปรุงฟุ้งซ่านไปหมดไปตกแต่งโลกทั้งโลกอย่าให้มันเป็นอย่างตัวเองทั้งหมดมันก็เลยยุ่งทั้งหมดเลยท่านท่านดูตัวเองแล้วมันกระยับออกไปเราก็รู้มันไปทางไหนอมันรปุงมันฟุ้งออกไปทางไหนมันเศร้าหมองหรือมันผ่องใสยอย่างไรเราจะรู้ได้ถ้าพอใจ เมันก็เป็นลักษณะหนึ่งไม่พอใจมันก็ลักษณะอย่างหนึ่งมันออกไปจากในใจทั้งนั้นกระดิกออกไปสติเราจับตัวนี้ได้ทันนั้นนะ่ะอสรุปแล้วก็คือตัวนี้แหละจะต้องพิจารณาไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเหมือนกันตัวนี้เป็นอนัตตาเยาวาธรรมะอนัตตาทุ่มลงตรงนั้นจุดที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นทำทั้งส,งสองเงินทั้งเศร้ามอง ก็ดีทั้งผ่องใสก็ดีทั้งดำก็ดีทั้งขาวก็ดีทั้งมืดก็ดีสว่างก็ดีบุญก็ดีบาปก็ดีมันไม่ใช่ของเราทั้งนั้นแหละไม่หยุดไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอันนั้นคือทำขั้นสูงสุดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนําสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าที่ท่านสั่งสอนเอาไว้แต่พวกเราถึงจะไม่ถึงจุดนั้นก็ให้ฟังเอาไว้นะเป็นแนวทางเอาไว้เพื่อจะได้ อีกสักวันหนึ่งพวกเราจะได้นำมาคิดนำมาพิจารณาหรือว่านำมาพิคิดพิจารณาเลยก็ได้ไม่ผิดที่ตรงไหนเพราะงั้นการภาวนาให้ดูกายก็ดูใจเท่านั้นนะถ้ามันไปหลงที่อื่นกับใจของเราไปหลงไปดูสิดูใจสิเพราะนั้นให้ดูใจของตนเองจำไม่หลงถ้าไม่หลงใจตัวเองเนะ่ะจะไม่หลงอะไรทั้งหมดนะ ในวันนี้ก็ได้พูดธรรมะพอเป็นแนวทางก็คิดว่ายืดยาวพอสมควรเอาจากนี้ไปนั่งสมาธินะที่นี่นะ